สวัสดีค่ะ เอฟ ซี WhiteChocoCats ยามเย็นฝนตกใหม่ๆ โอ้ อากาศดีค่ะ นี่อยู่ฟ้ามืดครึ้ม เพิ่งตกไปเมื่อกี้นะ นี่ ตุบตับ <laughs> ตุบตับ ที่ประจำของเขาคือบนนี้ <laughs> ไม่มีใครขึ้นนอกจากตับ ตับครับ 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 อากาศดีใช่ไหมครับ ตับก็จะหลับแล้วครับ <laughs> ตุบตับ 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 <laughs> นี่ ฟินฟิน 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 สนิม ที่ประจำของสนิม และนู่นไกลๆใต้รถสีขาว ไม่ใช่ตุ๊บตับนะ เห็นไหม แต่เป็น เจี๊ยบเจี๊ยบ เจี๊ยบเจี๊ยบ มาแล้ว มาแล้ว เจี๊ยบ <laughs> ใครเรียกก็ได้ยกเว้นเจ้าของ <laughs> เจี๊ยบ นี่ เจี๊ยบเจี๊ยบ อะไร <laughs> กิ้งหน่อย กิ้งโชว์หน่อย ปี้ <laughs> เจี๊ยบเจี๊ยบ เนี่ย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  หนีออกมาเที่ยว เนี่ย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  <laughs> อันเน่ <laughs> เจี๊ยบ <laughs> อ้วนเลย หืม เจี๊ยบเจี๊ยบ ชอบมาเที่ยวบ้าน มา เจี๊ยบมาแล้ว เจี๊ยบมา เร็ว เมียวเมียว มาไหม <laughs> อ้วนเลย คนนี้ไม่ใช่เจี๊ยบ แต่เป็น ตุบตับ ตุบตับ <laughs> นู่นข้างหลัง เจี๊ยบ นี่ ตุบตับ <laughs> สวัสดียามเย็น <laughs> มาตับ มาตับ มาตับครับ <laughs> มาตับ โอ้ยลูก <laughs> เจี๊ยบมา แล้วก็มาทักทายกัน ให้หายคิดถึง <laughs> ไปแล้ว โอ้ยทักทายเหรอคะลูก ไป สวัสดีนะคะ ลากันด้วย เจี๊ยบเจี๊ยบ แมวข้างบ้าน <laughs> แน่ <laughs> ไปแล้วค่ะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย